ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ครับ ก็จะมาพูดคุยมาบอกเล่าถึงสาเหตุ อาการน้ำหม้อน้ำ เข้าถังลมนะครับ บางท่านอาจจะเคยเจอนะครับ ประเภทที่แบบ น้ำหม้อน้ำยุบหาย แต่หาที่รั่วไม่เจอนะครับ คือ มันเข้าไปอยู่ในถังลมนะครับ ซึ่งในช่วงแรกมันจะออกนิดหน่อย ทิ้งไปนานก็จะออกมาเรื่อยออกมาเรื่อยนะครับ อาการน้ำหม้อน้ำเข้าถังลมนี่ครับ หลักๆ แล้วก็จะเกิดขึ้นกับรถเก่านะครับ รถที่ใช้งานมาเยอะๆนะครับ เลขไมล์สูงๆ ถ้าหากท่านไหนไปซื้อรถบรรทุกมือสองก็อย่าลืมตรวจดูนะครับว่า มีอาการน้ำหม้อน้ำเข้าถังลมหรือเปล่านะครับ วิธีตรวจสอบก็ดึงพวกนี้นะครับ พวกก๊อกถ่ายน้ำใต้ถังลมนี่นะครับ ดึงดูนะครับ ถ้าหากว่า รถคันนั้นมีอาการน้ำหม้อน้ำ เข้าถังลมนะครับ ชุดวาล์วพวกนี้ครับ มันก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นที่เราเติมเข้าไปนะครับอาจจะเป็นสีเขียว สีส้มหรือสีอะไรต่างๆครับ คือสีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็จะปนออกมาด้วยนะครับ ทีนี้มันเกิดจากตรงไหน ทีนี้มาดูจุดที่มันเสียนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มลมจากเครื่องของ SD นะครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกสูบนะครับ อันนี้ก็เป็น กระบอกสูบปั๊มลมนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ปั๊มลมเก่าที่ใช้งานมาเยอะแล้วนะฮะพอดีรถคันนี้เกิดอุบัติเหตุครับ พอดีได้ตัวอย่างมาให้ดูนะ ซึ่ง อาการที่ น้ำหม้อน้ำเราเข้า ที่ถังลมเนี่ยนะ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะ นี่ครับ ส่วนมากจะเกิดจากฝานี่ครับ ฝาปั๊มลมนะครับ อยู่ลักษณะนี้ครับ คร่าวๆนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ซึ่งจุดนี้นะครับ อันนี้คือท่อน้ำนะครับ อันนี้เป็นรูน้ำสองรูนี่ครับ ซึ่งบางที ฝาสูบปั๊มลมเนี่ย แตกนะครับ ถ้าฝาแตกนอกอย่างนี้ครับ ก็จะมองเห็นนะครับ ว่ามันแตกมันร้าวนะครับ แต่ถ้ามันรั่วจากข้างใน คือถ้ามันแตกในนะครับ เราก็จะใช้วิธี ถ้าถอดออกมาเลยครับ ใช้น้ำอัดดูก็ได้นะครับ นี่ครับ การตรวจสอบง่ายๆนะครับ ก็ใช้น้ำนะครับ ใช้สายยางเสียบเข้านี่ครับ แล้วอุดอีกรูหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำใส่นะครับ ถ้าหากว่าลมกับน้ำมันปนกันนะครับ ซึ่งในพวกนี้นะครับ ที่เราก็จะเห็นเองนะครับ ว่ามันจะมีน้ำที่เราเปิดใส่นะครับ มันก็จะเข้ามาร่วมกับพวกนี้ครับ พวกช่องลมพวกนี้นะฮะ แต่ที่ผมเคยเจอส่วนมากยังไม่เจอฝาแตกครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกแหวนพวกโอลิงชุดไส้ในพวกนี้ที่เสียหายครับ ซึ่งในขณะที่ปั๊มลมทำงานนี่ครับ ซึ่ง ลูกสูบปั๊มลมเนี่ย มันก็มีหน้าที่ที่จะดันลม เข้าไปถังลมอยู่แล้ว ทีนี้พอน้ำกับลมมันรั่วเข้าหากันได้นะครับ มันเลยเป็นสาเหตุให้ทั้งน้ำทั้งลมนะครับ เข้าไปที่ถังลมทั้งคู่นะครับ วิธีแก้ไขก็ต้องเปลี่ยนชุดซ่อมหรือไม่ก็ต้องยกลูกนะครับ ยกทั้งฝานะครับ ในรถบางรุ่นก็จะมีชุดซ่อม บางรุ่นก็ต้องซื้อทั้งฝา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ